ตอนนี้เราอยู่ชายหาดสุดท้ายของมาเลเซียนะครับโอ้โหเฮ้ยของไทยนะครับ อำเภอตากใบนะครับตอนนี้ชายหาดสุดท้ายนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ชายหาดสุดท้ายของประเทศไทยนะครับ ครับ เฮ้ยมาถึงแล้วครับชายหาดสุดท้ายประเทศไทย ป้ายสตูลนะป้าย ยอด
โอ้ยเส้นลูกบี้ทิ้งบ้านเลย
เอาเก็บขยะครับเก็บขยะ มาเที่ยวเสร็จก็ต้องเก็บขยะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สุขีรินนะครับ
ไปเลย
สุขีรินครับ
ยังมีนี่แต่เขามาแกะดิทิ้งไว้
เกะได้ไหม ยัง
ของสูงไหมไม่รู้ผมมอง
เออ อย่าตายอย่าตายมาร์กเล่งมั้ง
มาใส่ตรงนี้เต็มมัด
เลยลืมเลยเมื่อกี้
พอแล้วมั้ง อันนี้มันจะติดของเราเนาะ
ไม่รู้ตันไม้เหนียวตอน
ตอนนี้เราอยู่สุขีรินนะครับ ก็ ทีมงานรถเก่านะครับ หลายๆจังหวัดนะครับ
บางน้ำนะ
มันเท่ทรงลำบากนี่เลย
ใช่ใช่ดูไม่แพงอ่ะแต่แบบโคตรเท่อะ ดูไม่แพงอ่ะดูแบบอะไรไม่เทพอ่ะ
อยู่มาเลครับ
เนี่ยหลัก
นี่เราอยู่ชายแดน
เดิมมันเลยอันนี้ก็ย้าย
นี่หลักหมุดกันหลักหมุด
เดิมมันเลย
หมุดเลย ครับมาเลเซียครับ โอ้ยบรรยากาศครับบรรยากาศมาก